สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตัว OpenAI เองเนี่ยก็มีการเปิดตัว จี พี ที โฟร์ โอ ขึ้นมานะครับ ก็เป็นโมเดลที่หลายๆคนเนี่ยก็ค่อนข้างมีความตื่นเต้นมากพอสมควรนะครับ ตัดหน้าฝั่ง Google ที่มีการเปิดตัว Gemini หนึ่งจุดห้า ในงาน Google ไอ โอ แค่ หนึ่ง วันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นเหมือนงานเป็นสงครามการแข่งกันเปิดตัว เอ ไอ ของ สอง เจ้าใหญ่กันเลยทีเดียวนะครับ ก็มีความสนุกสนานนะครับมากๆเลย ก็คือตอนนี้ เราต้องพูดเลยว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้เนี่ย การแข่งขันในเรื่องของการทำตัว เอ ไอ โมเดลต่างๆออกมาเนี่ยค่อนข้างมี ความสนุก มีความชุ่มฉ่ำในการ develop สูงมากๆนะครับ มี paper ใหม่ๆออกมาค่อนข้างเยอะมาก มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นแบบ ก้าวกระโดดมากๆ คือเราจำได้ว่าสมัยที่เราเรียนช่วงปริญญาตรีอยู่เนี่ย มันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นเยอะเลยนะ คือสมัยนั้นเนี่ยเรายังอยู่ในยุคของที่มันเป็นพวก discriminative model อยู่นะครับ ยังไม่ได้เข้าสู่ยุคที่เป็นพวก generative model เหมือนในปัจจุบันนะครับ หรือว่าเราเรียนปริญญาโทผ่านไปแป๊บเดียวเนี่ยเรียนปริญญาโท มันก็ มีคอนเซปต์ของ encoder decoder model เกิดขึ้นมาก็ไม่ได้นานมากขนาดนั้น แต่ในปัจจุบันเนี้ยเราจบปริญญาโทมาไม่กี่ปีเนี้ยปัจจุบันเนี้ยฝั่งของ image อย่างเงี้ยครับ เราเริ่มมี diffusion model stable diffusion model ใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งมีตัว จี เอ เอ็น ขึ้นมาใช่ไหมครับ หรือในฝั่ง text เองเนี่ยก็มีการทำโมเดลที่มีไซส์ใหญ่ขึ้น อ่ะ ใหญ่ขึ้นแบบ ใหญ่ขึ้นจนน่าตกใจ คือสมัยก่อนเรา ไม่มีกำลังในการที่จะทำแบบโมเดลที่มันมี architect ที่มันมีไซส์แบบใหญ่ๆ มากแบบ เจ็ด billion parameter สิบ billion parameter ยี่สิบ billion parameter เราไม่มีกำลังมากพอที่จะ train โมเดลในลักษณะนั้น เพราะเรารู้ว่ายิ่งโมเดลใหญ่เนี่ยมันสามารถจดจำหรือว่าใส่ information หรือว่ามีความเก่งในการทำงานมากขึ้น ดังนั้นการที่เราสามารถ train โมเดลที่มันยิ่งใหญ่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 เนี่ยโอกาสที่เราจะได้โมเดลที่มัน work เนี่ยมันก็ย่อมมีมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่ง ในปัจจุบันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำ train inference model ที่มันมี size ที่มันแบบค่อนข้างใหญ่มากขึ้นได้แบบ เร็วมากๆ จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ที่เราเริ่มมีในเรื่องของเทรนด์เรื่องพวกเอ่อ แอล แอล เอ็ม ใช่ไหมครับ หรือว่า large language model แต่ทีนี้เนี่ยพอมันออกมาปุ๊บนะครับมัน เราเราเห็นคนที่เขาพยายาม ที่จะเอามันมาใช้เยอะมากๆ จนเรารู้สึกว่าอืมมันค่อนข้างน่าเป็นห่วงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ คือตั้งแต่การเอามา search ใช่ไหมครับ เช่น Perplexity ใช่ไหมครับ หรือว่าการให้มันสามารถ สรุปข้อมูลให้เราได้ หรือว่าในภาษาคอมพิวเตอร์เราเรียกว่าการทำ text summarization อันนี้แยกไปนิดนึงคือการทำ text summarization เนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่เราทำกันมาแบบเป็นหลายสิบปีนะครับ มันไม่ได้เพิ่งเกิดในยุคของ generative model นะครับ แค่ว่าพอมาถึงยุคของ generative model เนี่ยมันทำให้เรื่องของการทำเรื่องพวกนี้มันค่อนข้างก้าวกระโดดพอสมควรนะครับ ดังนั้นมันไม่ใช่สิ่งใหม่นะครับ มันเป็นสิ่งที่เรามีมานานมากแล้วนะครับ สมัยเรียนเราก็เรียนเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ คือมันมีมานานแล้วนะครับ หรือแม้กระทั่งว่าการที่เราใช้ generative model ในการช่วยเขียนจดหมายใช่ไหมหรือแม้กระทั่งว่าสร้างงานเขียนใหม่ขึ้นมาเลย หนักกว่านั้นอีกก็คือโยนข้อสอบให้แม่งทำเลย เฮ้ย ตอบอะไรอ่ะ อ่า การเอาโจทย์คณิตศาสตร์ใส่เข้าไป แล้วก็หวังว่ามันจะตอบถูก คือนี่เรายังไม่นับพวกแก๊งที่มันเป็นแบบ เอ ไอ cult หรือว่าแบบพวกที่มัน overhype มากๆนะครับ คือนี่นะโปรแกรมเมอร์เนี่ยจะตกงานได้เลยนะ เพราะว่า แอล แอล เอ็ม เนี่ยมันสามารถเขียนโค้ดให้เราได้ด้วยเว้ยเลิศเออ คือมันหนักจนแบบเรากับเพื่อนอะมานั่งคุยกัน แล้วก็แบบมานั่งไล่ฟังกันอะไรเงี้ย แล้วแบบมันไปเจอเรื่องอะไรแปลกๆที่ เอ ไอ cult มันมัน <laughs> มันทำกันอะเช่นแบบเชดเคมึงมีสิ่งที่เรียกว่า prompt engineer ด้วยว่ะ แบบฮะ what what in your mind man <laughs> คือ <laughs> คือแบบเราเราคือมันเออแกคือการที่มันการที่เราทำให้คอมพิวเตอร์มันสามารถที่จะ interact กับเราได้แบบ naturally โดยในภาษา natural ที่ที่เราใช้กันภาษาอังกฤษภาษาไทยภาษาอะไรก็ตามเนี่ยนะเอ่อปลายทางที่เราต้องการเนี่ยมันคือเราต้องการให้มันสามารถที่จะสื่อสารกับเราได้ง่าย คือในเมื่อถ้ามันจะสื่อสารกับเราได้ง่ายทำไมมึงต้องมี prompt engineer วะ มึงก็ไปเขียนโปรแกรมสิ ถูกป่ะแบบ เออ มันก็ทำให้แบบ เอ๊ะ เอ๊ะ เออ แบบเวลานักคอมพิวเตอร์คุยกันอะเรารู้สึกว่ามันจะมีความแบบ อะไรวะ <laughs> เป็นอะไรกันอะเออ อะไรแบบเนี้ยคือ เราเลยแบบทุกคนครับ การใช้งานในหลาย ๆ เคสตอนนี้เนี่ย เราจะบอกอยากจะบอกทุกคนว่าทุกคน ทุกคนต้องวางถุงกาว วางกัญชา วางอะไรที่คุณกำลังเสพอยู่เนี่ย ลงก่อน โอเคไหมทุกคนต้องมา เอ่อกำหนดความคาดหมายอยู่ประมาณหนึ่งว่าสิ่งใดมันทำได้และสิ่งใดมันทำไม่ได้ คือโอเค หลาย ๆ อย่างที่ที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้ เมื่อคุณถามโมเดลไป เช่นคุณถาม ChatGPT ไป คุณถาม Gemini ไป คุณถาม Perplexity ไป มันตอบได้จริง ไม่เถียง โอเคไหมคือ เช่นเราบอกว่า เฮ้ย you can you write me a letter for recommendation อ่ะ for introduce myself for our client อะไรอย่างเงี้ย มันตอบได้จริง เป็นจดหมายที่ดูเหมือนจะใช้ได้จริง หรือแม้กระทั่งคุณเขียนแบบ can you write me a script for retrieving a file from the internet อะไรอย่างเงี้ย มันทำได้จริงไหม มันก็ตอบเป็นสคริปต์ได้จริงเว้ย แต่ปัญหาคือมันดีขนาดที่ทำให้โปรแกรมเมอร์สามารถตกงาน หรือมันสามารถเขียนงานโดยที่ไม่ต้องพึ่งคนได้จริงหรือเปล่า หรือว่าเราเอามันมาทำโจทย์ทางคณิตศาสตร์ เราโยนข้อสอบให้มันให้มันทำโจทย์ทางคณิตศาสตร์ แล้วมันจะ work จริงๆหรอ คือเราต้องอย่าลืมนะว่าไอสิ่งที่เรากำลัง overhype อยู่ตอนเนี้ย มันคือ แอล แอล เอ็ม หรือว่า Large Language Model ย้ำคำว่า language มันคือมันคือโมเดลทางภาษาขนาดใหญ่เท่านั้น คือมันเป็นโมเดลที่มันเรียนรู้ลักษณะของ pattern ของประโยคต่างๆ แล้วเอามาสร้างเป็นโทเค็นหรือว่าคำในในในแง่นี้นะ เอามาสร้างคำใหม่ วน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 ไปเรื่อยๆ จนถึง full stop หรือว่าจบประโยค พูดง่ายๆก็คือมันไม่ต่างจากนกแก้วนกขุนทอง มันจำ pattern ของคำมาใช้ ดังนั้นเมื่อเรามี Dataset ที่ใหญ่มากเพียงพอ มันก็สามารถที่จะ generate ประโยคได้หลาย topic มากขึ้น แต่ถามว่าทำไมเราถึงเห็นมันทำข้อสอบได้ หรือว่าตัวโมเดลเนี่ยมันแสดงถึงความสามารถในการคิดวิเคราะห์แยกแยะ หรือว่าประมวลผลเอ่อเหตุผลบางอย่างได้ เหตุผลมันเป็นเพราะว่าก็ข้อมูลที่เราใช้งานที่เราใช้ในการ train dataset dataset ที่เราใช้ train ตัวโมเดลชุดนั้นเนี่ยมันมีขนาดใหญ่มากเพียงพอ หนึ่ง สอง คือโมเดลมี architect ที่ใหญ่มากเพียงพอที่จะสามารถ remember หรือว่าจำวิเคราะห์ข้อมูลในส่วนส่วนนี้ได้ ดังนั้นโจทย์เลขที่เราใส่เข้าไปอะครับ มันก็เหมือนมันจะตอบถูก แค่ว่าการเรียงคำของมันเนี่ยคล้ายกับ Dataset ที่คุณใช้ train ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณเอาโจทย์อะไรที่มันไม่เคยเห็นมา มาถามในตัวโมเดลอะโมเดลจะตอบไม่ได้อายกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นไอตอนที่เคสดูดเงินน่ะพี่เอกใช่ไหมก็เอาถามตัวตัว generative model ว่าเนี่ยถ้าเราจะเขียนสคริปต์สำหรับการแบบเช็คแอปเถื่อนอะไรเงี้ยมันทำมันมันออกมาเป็นยังไง ซึ่งมันก็ตอบไม่ได้ ถูกไหมเพราะมันเป็นสิ่งที่มันไม่เคยมีอยู่ เพราะฉะนั้นโมเดลพวกนี้มันไม่ได้มีกลไกในการที่จะให้เหตุผลในการที่เราจะคิดวิเคราะห์ใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่มันทำก็คือนกแก้วนกขุนทองเท่านั้น ดังนั้นการที่เราจะคาดหวังให้มันสามารถมีเหตุผล มันสามารถคิดคำนวณตัวเลขได้จริงๆเนี่ย มันอาจจะยังไม่ใช่วันนี้ แต่ว่าเหตุที่ทำไมเวลาเราไปดูงานเปิดตัวอย่างเช่นเนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วฝั่ง Google ใช่ไหมที่เปิดตัว Gemini ใช่ไหมเปิดตัว Project Astra หรือแม้กระทั่งฝั่ง OpenAI ที่มีการทำ benchmark ในส่วนของตัว จี พี ที โฟร์ โอ ใช่ไหมออกมาเนี่ยเขาก็เฮ้ยเขาเขามี benchmark ในการทำข้อสอบแปลว่ามันต้องทำข้อสอบได้หรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ นะครับ ไม่ใช่ โอเคไหมมันไม่ใช่แบบนั้น คือสาเหตุที่เขาใช้ benchmark ในลักษณะนี้ หรือแม้กระทั่งไต้ฝุ่นที่ เอส ซี บี สิบ เอส ซี บี เอ็กซ์ ทำเนี่ย ที่เขาใช้ benchmark ในลักษณะนี้เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมมองว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยมันคือการไปไปสู่ของฝั่ง เอ จี ไอ หรือว่า Artificial General Intelligence นะครับ หรือว่าเป็น เอ ไอ ที่มันมีความ general ก็คือมันสามารถเป็นโมเดลเดียวที่สามารถทำได้ทุกอย่าง โอเคไหม แต่แค่ มันยังไม่ใช่วันนี้ วันนี้มันยังอยู่ในขอบเขตของการเป็นแค่ language model เราเริ่มมีการพัฒนาพวก RAG เทคนิคขึ้นมาใช่ไหมครับ RAG ใช่ไหม Retrieval Augmented Generating อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังผมมาอธิบายหลักการนี้อีกทีนึง แต่ว่ามันก็มีหลักการตัวนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยทำให้ข้อมูลเนี่ยมัน up to date ในการที่คุณไป retrieve เอกสาร พร้อมกับ prompt ที่คุณใส่เข้าไป อะไรแบบนี้คือ สุดท้ายแล้วมันยังอยู่ใน เขตของการเป็น แอล แอล เอ็ม ไม่มากไปกว่านั้น โอเคไหมหรือแม้กระทั่งในปัจจุบันปีปีนี้เนี่ย หรือแม้กระทั่ง เอ่อประมาณ สองสาม ปีที่แล้วใช่ไหมที่ Google เปิดตัวในคอนเซปต์ในเรื่องของ multimodal model ที่เราสามารถที่จะ input sound input voice ใช่ไหม input image input text เข้าไปแล้วให้มันประมวลผลร่วมกัน มันก็ยังเป็นหลักข้างในก็ยังยังเป็น แอล แอล เอ็ม ก็คือออกมาเป็น prompt สักอย่างหนึ่งอยู่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีขอบเขตที่มากกว่า แอล แอล เอ็ม ณวันนี้ หรือแม้กระทั่งโมเดลที่คุณ ทำอ่ะสมมุติว่าคุณป้อนจาก text to image มันก็คือ stable diffusion model ถูกไหม มันไม่ใช่ เอ จี ไอ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือ มันยังไม่ใช่อะไรแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันยังไม่ถึงจุดจุดที่เป็น เอ จี ไอ จริงๆ แต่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 เราไม่ได้มานั่งแบบดับฝันทุกคนนะว่า เฮ้ย ไอเชี่ย เอ จี ไอ มันมันเป็นมันเป็นไปไม่ได้นะ คือ มันเป็นไปได้ทุกคน ทางทฤษฎีมันเป็นไปได้ มันไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันแล้ว แล้วเรามองว่ามันไม่ใช่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตอีกไกลอ่ะ มันคือสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในเวลาอันใกล้ เพราะคุณลองสังเกตเทรนด์ของ เอ ไอ ตอนนี้เนี่ย เอ่อการ develop ตัวโมเดลเนี่ย มันค่อนข้างไปใน velocity ที่ค่อนข้างสูง มากแบบ มาก ๆ คือตอนนี้ velocity มันสูงขึ้นเรื่อยๆ จนแบบมันน่าตกใจมาก ต้องจริงๆ ต้องขอบคุณฝั่งที่มันเป็นพวก เอ ไอ เขานะที่ที่แบบไปกระตุ้นตลาดทำให้แบบว่าผู้ผลิตอยากจะที่จะผลิตเทคโนโลยีพวกนี้ขึ้นมา แต่ว่าโอเค คือ ต้องย้ำอีกทีนึงว่ามันยังไม่ได้เก่งมากพอที่จะทำงานโดยปราศจากมนุษย์ ถึงแม้ว่าอ่ะสมมตินะ คุณกำลังพูดถึงแบบ เอ ไอ ที่เอาไปใช้ในเรื่องของความที่มันเกี่ยวข้องกับความปลอดภัย เช่น self automate self driving ใช่ไหมพวก self driving car ต่างๆ ที่มัน autonomous level สอง level สาม level สี่ ทุกวันนี้เนี่ยเรามี level สาม แค่เจ้าเดียวปะ <laughs> หรือกี่เจ้า Tesla ยังไม่ได้เลย ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันมันยังไม่สามารถที่จะ operate โดยปราศจากมนุษย์ได้ เรายังที่จะต้องใช้คนในการทำตรงนี้อยู่ คือเราเลยอยากจะบอกว่า คือเราอยากจะให้ทุกคนใจเย็นๆ ถุงกาวางลงกัญชาหยุดนะครับ น้ำมันกัญชาห้ามใช้นะครับ คือทำความเข้าใจถึงความสามารถของมันจริงๆก่อนว่าตัวมันจริงๆมันทำอะไรได้ มันทำอะไรไม่ได้ limitation ของมันอยู่ตรงไหน คืออย่าไปหลงตามกระแสฉลาดใช้ แล้วเราจะอยู่ร่วมกับมันได้แบบตามเทรนด์ของมันได้อย่างฉลาด คือเรามองว่าคนส่วนใหญ่อะค่อนข้าง FOMO คือ fear of missing out คือถ้าเราไม่ใช้อะเราจะตกยุค แต่ในความเป็นจริงในถามถามในมุมของการที่เราเป็นนักคอมพิวเตอร์ เราเรียนคอมพิวเตอร์มาเนี่ย เราใช้คอมพิวเตอร์เราเราเป็น software eng เนี่ย เรารู้สึกว่ามันเอามาใช้ในการเป็นแบบตัวช่วยได้ แต่มันก็ยัง need to be under supervised by human คือมันยังที่จะต้องถูกคุมโดยมนุษย์อีกทีหนึ่ง ไม่ใช่การที่คุณคาดหวังว่าคุณจะสั่งอะไรที่คุณไม่รู้เรื่อง แล้วมันจะทำได้ออกมา แต่คุณไม่มีไม่มีความสามารถมากพอที่คุณจะตรวจเช็คผลลัพธ์จากมันได้ อันนี้ผมมองว่าอันตรายมาก คือมันมันก็อันตรายในแง่ของทั้งตัว เอ ไอ เอง แต่แต่มันอันตรายในแง่ของเราไง คือเรา deliver งานออกไปโดยที่แบบ ไอ้เหี้ยงานมึงคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย เออ มันมันมันไม่โอเคนะครับ ทีนี้ประเด็นที่น่าสนใจของฝั่งงานผมและการฝั่งที่เป็น Software Developer Software Engineer Engineer ต่างๆ เนี่ย คือเราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า แอล แอล เอ็ม ตอนนี้เนี่ย มันเก่งมากในการที่จะจะจะ generate code คือเรา prompt มันไปเนี่ย ไอ้แค่แม่ง generate code ออกมา generate script ออกมาเนี่ย ได้เหมือนร้านอาหารตามสั่งเลยนะครับ คือเจ๋งมาก ทีนี้ปัญหาของ script หรือว่า source code ที่มัน generate ออกมาเนี่ย มันมีสองเรื่อง หนึ่ง รันได้จริงหรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่าเหมือนที่เมื่อกี้ที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่าตัว เอ ไอ ตัว generative model นะวันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์เหตุผลนะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่ง คือเราต้องมานั่งคิดเองว่าสคริปต์นี้รันได้จริงหรือเปล่า สอง คือสคริปต์นี้ทำงานสคริปต์หรือ source code ตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะทำงานได้ตรงตามที่เราต้องการหรือไม่ เพราะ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 บางครั้งเนี่ยโจทย์ในการทำโปรแกรมบางอย่างครับ มันจะมีความซับซ้อนยุบยิบอยู่ ไม่งั้นมึงจะมี software eng ทำไม <laughs> ถูกไหมครับ ซึ่งหน้าที่ในการตรวจสอบก็ยังคงเป็นของโปรแกรมเมอร์และ engineer ที่จะต้องเช็คการทำงานของมัน ที่จะต้อง optimize การทำงานของมันให้ดีขึ้นอยู่ดี เพราะว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยเอาจริงๆ คือเรามองว่าการเขียนโปรแกรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของ science computer science ใช่ แต่ว่ามันมันมีความ art อยู่พอสมควร คือการเขียนโปรแกรมจริงๆ เรามองว่ามันคือครึ่ง art ครึ่ง ครึ่งแบบครึ่ง science เลยนะ แปลว่าเวลาเราจะแก้ปัญหาสักอย่างครับ คุณไม่สามารถที่จะแบบ just search Google just and open Stack Overflow, just copy the source code from them and paste it in your source code file. It's not gonna work like that. โอเคไหมคือมันไม่ทำงานแบบนั้น คือมันไม่ใช่แค่คุณ copy source code จาก Stack Overflow แปะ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 เราไปเป็นเปมาเช่ที่มันเป็นไปไม่ได้ โอเคไหมคือมันไม่ใช่แบบนั้น หรือบางปัญหาที่คุณทำงานที่มัน cutting edge จริง ๆ เนี่ย มันอาศัยเรื่องของ problem solving เรื่องของ creativity ในการแก้ปัญหาซะมากกว่า การเขียนโปรแกรมจริงๆมันเป็นแค่เรื่องเล็กมากๆอะ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย เลยแบบรู้สึกว่า คือถ้ามึงจะให้ตัว แอล แอล เอ็ม เนี่ย มัน generate code ออกมา แล้วแกบอกว่าแกคือโปรแกรมเมอร์ แกคือ engineer ไอ้เชี่ยลิงก็เป็นได้เว้ย คือบ้าเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ย โปรแกรมเมอร์ที่แม่งน่าจะตกงานจริงๆอ่ะ คือโปรแกรมเมอร์ที่ไม่รู้ว่ามึงกำลังทำอะไรอยู่ โปรแกรมเมอร์ที่ไม่รู้ว่าโค้ดเนี่ยทำอะไร โปรแกรมเมอร์ที่แม่งสักแต่ generate code ที่แม่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรออกมา ดังนั้นเนี่ยโมเดล แอล แอล เอ็ม โมเดลในวันนี้เนี่ย มันทำให้เราเห็นว่าพวกสคริปต์หรือว่า source code พื้นๆ snippet พื้นๆ ส่วนใหญ่ที่ที่มันมีการใช้งานกันเยอะๆ มีการใช้งานบ่อยๆ เนี่ย มันสามารถที่จะทำออกมาแล้วโอกาสใช้งานได้สูงมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะอยู่ร่วมกันตามเทรนด์ไปกับตัว ก็คือไหลตามน้ำไปกับเทรนด์ที่มันกำลังเกิดขึ้น ในเรื่องของ แอล แอล เอ็ม ในเรื่องของตัว generative model ตัวนี้เนี่ย มันคือการเอาโมเดลพวกนี้มาเป็นส่วนที่มันเป็นพวก productivity booster ก็คือใช้มัน generate ได้ แต่สิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องรู้เสมอว่า what you doing ก็คือคุณกำลังทำอะไรอยู่ สิ่งที่มัน generate เนี่ย มันทำได้อย่างถูกต้องหรือไม่ คือพูดง่ายๆก็คือว่าคุณจะต้องมีวิจารณญาณในการตรวจสอบการทำงานของมัน แทนที่มันไม่มีอะนะ เออ พอมันไม่มีคุณก็ต้องมานั่งเช็ค เหมือนกับคุณมีลูกน้องเพิ่มอะแล้วโอกาสที่ลูกน้องคุณจะทำเชี่ยอะไรมาก็ไม่รู้อะหน้าที่ของคุณคือคุณต้องเช็คงานก่อนที่มันกำลังจะออกไปเหมือน Hell's Kitchen นะครับ คือคือมันคุณต้องมี head chef อะไรแบบนี้คือคุณต้องเช็คจานก่อนที่คุณจะออกไปให้ลูกค้าไง ลักษณะเดียวกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้ว มันจะต้องมีการเรียนรู้ร่วมกันไปเรื่อยโมเดลใหม่ออกมาทุกวัน paper ใหม่ออกมาทุกวัน หน้าที่ของเราก็คือ เราก็ต้องเรียนรู้มันว่ามันทำอะไรได้ มันทำอะไรไม่ได้จุดอ่อนของมันคืออะไร ดังนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่าในฐานะของการที่อ่ะเราเป็นคนในในฝั่งของ Computer Science เราเป็นคนเป็น Software Developer เนี่ย เรารู้สึกว่าอาชีพอย่างพวกเราอ่ะมันมันควรที่จะต้องมีความรับผิดชอบต่อการใช้ เอ ไอ มากๆนะ คือมันเป็นอาชีพที่มึงควรจะมีความเข้าใจความสามารถของมันเป็นอย่างดี ไม่ใช่ว่า แบบ <laughs> ไปไปไปใช้ FOMO แล้วแบบคุณไปเผยแพร่สอนอะไรผิดๆให้กับตลาดอะซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบเชี่ย มันไม่มี ethic อะ เออเรารู้สึกแบบนั้นนะมันมันทำให้ ทำให้เรามองว่าคนคนนี้มันไม่มี ethic ในการในการทำงาน แล้วแบบมันมันแล้วสังคมมันจะเป็นยังไงต่ออะไรแบบนี้เออก็เลยค่อนข้างมีความ เป็นห่วงในแง่ของการใช้งานตัว generative เอ ไอ ในปัจจุบันมากๆ นี่ยังไม่นับในเรื่องของที่แม่งมีดราม่าในเรื่องของว่าการเอามา train รูปภาพ เอามา data set ที่มาของ data set อีกนะ อันนั้นเราจะไม่พูดถึงแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน แต่ว่าในวันนี้เนี่ยประเด็นหลักๆที่เรา cover คือในเรื่องของความน่าเป็นห่วงในการที่คุณหยิบ โมเดลของคุณเนี่ยออกมาใช้งาน โดยที่คุณไม่มีวิจารณญาณในการตรวจสอบว่าสิ่งที่มันให้ออกมามันถูกต้องหรือไม่ โอเคไหมอันนี้คือสิ่งที่เราเป็นห่วงและเรา อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีวิจารณญาณในเรื่องนี้ในการคิดตรงนี้ค่อนข้างมากมากๆจริงๆนะครับ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่ สื่อทุกคนออกมาบอกว่า you need to use เอ ไอ for every everything อะไรแบบเนี้ย เออ เราไม่อยากให้มันไปใน way แบบนั้น เราอยากให้มอง ในฝั่งที่เป็น result based หรือว่าเป็นเป็นฝั่งของผลลัพธ์มากกว่าว่า คุณจะทำผลลัพธ์ตัวนี้โดยที่คุณใช้เวลาจะใช้กำลังน้อยที่สุดได้ยังไง โดยที่ผลลัพธ์ของคุณยังถูกต้อง ผลลัพธ์ของคุณยังเต็มที่อยู่เหมือนเดิม การใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยได้ แต่มันไม่ใช่ทุกอย่าง โอเค ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์ลองมาคุยกันด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย ตัดจบแบบละครไทย <laughs>